โอ้ยบรรยากาศช่วงสายๆนะครับผมเพิ่งตื่นละกันนะครับผม นะผมก็คือเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปิดตัวรถอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือมันไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์หรอกมันหน้าปกมันก็บอกอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เปิดตัวกันเลย ไหนอะรถ ไหนอะรถอยู่ไหนอะ เอาไม่ใช่รถคันนี้ดิรถคันนี้มันอยู่แล้วริเพร์เหรอริเพร์ก็ไม่ใช่ ริเพร์สวัสดีพี่สวัสดีพี่บัวนะครับผม ริเพร์ก็เออเพิ่งตักโคลนออกไปแล้วกันนะครับผมนะขออนุญาตเเลือนเลยกันนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ย นี่รถเรามันอยู่นี่เลื่อนหาก่อนนี่ เปิดตัวเลยแล้วกันนะผมเปิดตัวให้หน่อย เป็นโกเว อ่ารุ่นสิบ ในฟาร์มยี่สิบสองแล้วกันนะทุกคนนะนี่ ต้องพดุมคนนี้นะครับผม โกเวรุ่นสิบนะผมแต่เป็นบุกกี้ตัวนี้นะครับทุกคน นะในฟาร์มยี่สิบสองครับสวยงามมากดูแท็กเลย ไปแท็กแปดสิบเซน roller เจ็ดตัว carrier สองตัวครับสองสี่หก แปดเก้าเยอะ roller เก้าตัว รุ่นสิบยังไงวะเนี่ยฮะไอ้บ้าเอ้ย สามารถเปิดประตูได้เลยแล้วกันนะครับทุกคนครับต้องสตาร์ทเครื่องก่อนเหรอ ต้องน่าจะต้องสตาร์ทเครื่องก่อนว่ะทุกคน นี่ไง แต่ว่ามันยังไม่มีคนขับนะทุกคนนะ โอ้โหดูคือแบบคือสวยมากครับข้างใน แต่ต้องเปิดไฟนะทุกคนนะเออ เหมือนเดิมครับนี่มันก็มีเสียงมุงกี้เหมือนเดิมแหละ ปึ๊บ เดี๋ยวนี้ <coughs> เดี๋ยวผมจะไปขุดสระที่บ้านนะทุกคนนะ เอาทำไมไม่มีเสียงมุงกี้อ่ะเออนี่ไง นี่ไงฟังเสียงฟังเสียง ปื้อ เงี้ย นี่มามาฟังใกล้ๆกล้องหน่อยฟังใกล้ๆกล้องหน่อย นี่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  ไปเดี๋ยวเราไป ผมจะเดินกลับบ้านนะทุกคนเพราะว่าเรายังไม่มีรถลากนะครับ เสียงแม่งอย่างดังเลยลูกพี่เอ้ยปิดประตูปิดประตูลูกพี่ ปิดประตู แหว เสียงอย่างดังเลยลูกพี่เอ้ย อ่าคือเราต้องเดินกลับนี่นะครับมาทางนี้นะครับซึ่ง ทางไม่รู้จะข้ามได้เปล่า มันข้ามไม่ได้อะทางอะ โอ้รถเร็วมาก คือเราต้องเดินกลับบ้านเองอะทุกคนคิดดูอะเดินไปขุดที่บ้านอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยอยากไกลเลย ไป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 เดี๋ยวดูกันขับแบบสมจริงเลยแล้วกันนะผม เดี๋ยวผมพาไปนะผมเดี๋ยวพาไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะผม ปึ๊บ แหวไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย แหวอยู่กับมาร์คเทนนะผมวันนี้ สวยนะ สวยมากครับผมเวลาอยู่บนฟาร์มยี่สิบสองอะสวยกว่าฟาร์มสิบเก้าอีกผมคิดว่าแต่รายละเอียดจะไม่เยอะเท่าฟาร์มสิบเก้าเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิ่งเดินช้าๆอยู่ไอ้บ้าเนี่ย โอ้มาชนเฉยเลยอะไรวะเนี่ยอย่าชนเอา ไอ้พวกนี้ก็ตีนเดี๋ยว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  ไอ้พวกนี้มันกวนตีนครับทุกคนครับ อย่ามาชนเลยพวกนี้กวนตีนที่ผ่ายเลย แต่ไปตุ่นแปลกๆวะแปลกหรือเปล่าวะเนี่ย ผมก็มองว่าแปลกอยู่นะ ไปเลยครับผม เดินเร็วกว่าฟาร์มสิบเก้านะทุกคนนะ ใบแท็กนี่ก็ อ่าเปลี่ยนใหม่นะครับ แท็กแท็กข้างล่างนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ห้องเก๋ก็ดำนะครับผมดำสนิทเลยดำปื้นเลยเนี่ยโห ดำทั้งไอ้ เรียกว่าอะไร ดำทั้งไอ้เนี่ย อันนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะทุกคนนะนี่ก็จะแบบว่า เอ่อ พื้นที่ก็จะเขียวชอุ่มนะครับผม เราเดินมาทางนี้นะครับทุกคน ไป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  เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย อาจจะไกลอู้ขอโทษทีมองไม่เห็นนะครับผมโทษที วันนี้มารับน้องใหม่นะทุกคนมารับน้องใหม่นะครับ เอามันชนอะไรวะเนี่ย รับน้องใหม่กลับบ้านกันแล้วกันนะผม ดูเดินไปดูดอกไกลขึ้นไปเลย ว้า รับน้องใหม่ก็ได้เดินเลยครับผม ได้เดินนาทีเลยครับผมโอ้โห แต่ก็แต่ก็ยังดีมันเดินเร็วอยู่เนาะ โอ้โดนต้นไม้โอ้โห ปูมานทำไมมันรู้สึกผมรู้สึกว่ามันยาวๆวะ เนาะ มันดูยาวๆไงไม่รู้อะ ดูยาวๆนะแต่ดูสวยงามมากนะทุกคน สวยงามมากนะครับ มันก็คันเดิมเนี่ยคันในฟาร์มสิบเก้าแหละแต่ว่า เอามาในฟาร์มยี่สิบสองนะครับผม คันนี้ซื้อมานะไม่ได้มาฟรีนะครับผม ถึงยังไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วเข้าป่านี่ก็ถึงแล้วเนี่ยเข้าป่านี่ก็ถึงแล้ว เข้าป่านี่ก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อเข้าได้อยู่ แหมเวลาเดินต้องเอาล้อน้ำบอกนะทุกคน โอ้โหบ้านแม่งอยู่ในป่าเลยว่ะ เฮ้ยดูดูมีมีดินติดด้วยนะเวลาเดินอ่ะเห็นไหม เออมีดินติดเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับดูดูรอย เหมือนยิ้มหายเลยรอยอ่ะ คือนี่โอ้โห เนี่ยผมน้องใหม่ครับเนี่ย ออกไปโคมาใหม่ก็ได้เดินมาเลยนะครับผม ได้เดินมาทันทีเลยนะครับโอ้โห นี่ไงนี่นี่ลงจอดรถเรานี่นี่นี่ดิเดี๋ยวตรงนี้จอดโอ้ยไม่น่าจะเข้าได้มั้ง น่าจะเข้าได้ผมคิดว่านะ คือ เราจะไปขุดไหนอ่ะเดี๋ยวลองลงไปดูหน่อยดิ ขุดไหนขุดตรงนี้หรือขุดตรงนั้น ขุดตรงนี้ได้ไหม ไหนลองลองซื้อมันซื้อที่ได้เปล่าลองดูดิ อ๋อเอ้าเฮ้ยกดผิดกดผิดโทษที เฮ้ยซื้อที่ซื้อที่ได้แล้วเนี่ยขุดตรงนี้ได้เนี่ยทุกคน เราขุดตรงนี้หรือขุดตรงไหนขุดตรงนี้ดีกว่าเนาะ ขุดตรงนี้ดีกว่าว่ะไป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  ไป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  ขุดตรงนี้ดีกว่านะครับ คือ แนะนำว่าให้เร่งเสียง สุดๆนะทุกคนใส่หูฟังนะครับจะได้ฟังเสียงแบบไพเราะนะครับ คือ คือ ไม่มีสายไฟใช่ไหมเนี่ยไม่มีนะครับ ทางมันแคบนะทุกคนแต่ก็พอมาได้นะครับ เดินได้หรือเปล่าเนี่ย ได้นะผมพอดีเลยมาดิ มาผมจะขุดสระ อี พี หนึ่งให้ดูนะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องเดินลอยก่อนแล้วกันนะผม ต้องเดินแนวก่อนอะ ทำไมหญ้าไม่ตายวะแล้วผมจะรู้แนวได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อดูอันนี้ก่อนนะครับ ดูแนวก่อนแล้วกันนะผม ขออนุญาตดูแนวก่อนแล้วกันนะผม โอ้โหสวย สวยจริงๆครับทุกคนครับโอ้โห สวยงามมากอ่ะ โอ้โหสวยจริงครับดูอ่ะ ทำไมดูลายๆอย่างงี้วะเนี่ย โอ้โหดูฟังเสียงเอ้ยทำไมสายมันหายไปไหนลูกพี่เอ้ย ก็ยังมีบางขาดบางสิ่งบางตอนที่ยังหายไปนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็เหมือนเลย ไม่อะไรครับไม่ได้คิดมากอะไรอะไรมากมายนะครับโอ้โหดูฟังเสียงเลย ปูกันเลยนะผม เดี๋ยวเราจะขุดสระ ตรงบริเวณนี้นะครับทุกคนครับ ขุดสระไปเลี้ยงปลานะครับก็ พอเริ่มประมาณนี้ตรงมาประมาณนี้ปึ๊บยิงประมาณนี้นะครับผม ขุดสระตรงแถวๆนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะขุดให้ดูนะครับ ใครขอมาก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวรอรถดำเดี๋ยวรอก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอามาให้ดู มีแล้วล่ะรถดำอ่ะไปเดี๋ยวเริ่มกันเลย น่าจะได้แล้วมั้ง ปิดประตูเลยนะครับผม โอ้ดูฟังเสียงเร่งเครื่องเนี่ย ปือ นี่ตรงนี้ก็ตึกเลยนะ <laughs> ฟัง <coughs> มาดูกันว่าผมจะขุดได้หรือเปล่าเออตรงนี้มันขวางทางหรือเปล่าวะเนี่ย ขวางทางไหมคิดว่าน่าจะขวางนะตรงนี้เดี๋ยวเราไปขุดนู่นดีกว่าเนาะ ขุดนู่นดีกว่าค่อยไปขวางนะครับผมไม่ขวางทาง ไม่รู้ว่าผมจะทำสวยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับทุกคนไม่แน่ใจนะครับอันนี้ เรามารอดูกัน มาเริ่มกันเลย ปือ ปือเอาเดี๋ยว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 เริ่มบ้าอะไรเดี๋ยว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  <coughs> ต้องกดตัว ตัว X นะผมไม่ใช่ไม่ใช่ ตัว X แหละถูกแล้วนี่ฮะให้มันเป็นอย่างนี้โอเค ให้มันขุดดินได้นะครับเอาเป็นหินอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอาเป็นดินดิพี่เอ้ย โอ้เอื้อมได้ไกลมากครับทุกคนครับ เอื้อมได้ไกลกว่าลิฟแฮร์เยอะเลย เดี๋ยวเอาต้องเอาเป็นดินนะครับทุกคน นี่เวลาขุดต้องเอาเป็นดินนะครับนี่มันจะสวยมาก กองไว้เลย ปือ มาดูกันว่ามันจะเป็นสายหรือเปล่าเกมฟาร์มเนี่ย มันเป็นสายยากมากนะถ้าทำได้ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ ปือ แฟบมาผม ปือขุดสระ อี พี หนึ่งครับทุกคนครับใน อี พี หนึ่งเปิดตัวปุ๊บขุดสระเลยนะครับ ปึ๊บ มาดูกันว่าจะเป็นสระให้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ ปึ๊บ โอ้โหเสียงบุกี้ปึงปังปึงปังกันเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอดมากว่ะ อาจจะขับช้าๆนะทุกคน อ่าไม่เป็นไรนะครับ ไฟ เราต้องขุดที่เดิมนะครับผมขุดที่เดิมนะครับ โอ้เอาว่ะสระแรกมาแล้วว่ะ สระแรกมาแล้วว่ะ ถามว่าทำไมไม่เอาลิฟแฮร์ขุด คือมันขุดยากครับลิฟแฮร์ง่ายๆเออไออาร์มันเอื้อมได้สั้นมากเลยเนี่ยกูเบอาร์มันเอื้อมได้ยาวมากครับ ครับ โกเบมันดีครับ อาร์มเอื้อมได้ไกลมากครับ จืด เอ้าตักได้นิดเดียวเองอะไรวะเนี่ย ต้องระวังนะทุกคน ระวังมันเละนะครับ เนี่ยผมขุดไปแต่งไปก็ได้นะหรือจะ แต่งเออหรือจะขุดเสร็จค่อยมาแต่งก็ได้นะไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม <coughs> นี่นี่เห็นไหม ต้องค่อยๆบังคับเลยอะ แวบโอเค เนี่ยผมเดี๋ยวจวดให้ดูเดี๋ยวผมจวดให้ดู จะเป็นสายหรือเปล่านะ ซึ่งจอยตัวนี้มันขุดได้อยู่แล้วนะครับ คืออยู่ฝีมือเท่านั้นแหละนะครับผม เล็งให้ตรงๆนะคุณ อย่าเล็งเบี้ยวนะครับ นี่เห็นไหมเบี้ยวไปแล้วเห็นไหม แฟบนี่ มันมีความสามารถครับผม ตักดินนิดเดียวแม่งหายไปเป็นแถบอ่ะโอ้โห นี่เลยขุดไปอย่างนี้เลยครับผมขุดไปเลย แฟบนี่ เจอ มาดูกันว่าจะเป็นสระผมจะไม่ทำสระใหญ่นะทุกคนผมจะทำสระเล็กนะครับ อ่าผมจะทำสระเล็กๆนะครับ พอให้รู้ว่าเป็นสระนะครับ ทำพอให้รู้ว่าเป็นสระนั่นแหละ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายเดี๋ยวพอฝีมือก่อนฝีมือแล้วค่อยทำสระใหญ่นะครับ คือเสียงมันอาจจะไม่เหมือนในนี่นะเสียงมันเหมือนเอ่อเจ้าลิฟแฮร์นะครับทุกคนเพราะว่าเขาแปลงมาจากลิฟแฮร์นะครับ ดูมองภายนอกกันบ้างนะครับผม มองภายนอกมันขับไม่ถนัดอ่ะ ผมขับไม่ถนัดครับเอาจริงๆมองภายนอกอ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้ามุมแล้วนะคุณนะ จะเข้ามุมให้ดูแล้วนะครับ เนี่ยเข้ามุมตรงนี้แหละ ฟืบ อ่า อาจจะเบี้ยวบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> มันอยู่ในเกมนะครับ แต่ construction อ่ะทำได้แน่นอนครับ construction อ่ะสบายมาก สบายบือเลยแหละ ปึ๊บ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเบี้ยวอย่างงี้วะเนี่ย โอ้โหดู มันกะจังหวะยากมากครับว่ามันจะกินตรงไหนครับ คือขุดนิดเดียวแม่งวงไปวงโคตรกว้างอ่ะ เอาตรง วงกว้างมากครับขุดนิดเดียวอ่ะ นี่แหละเข้ามุมตรงนี้แหละ อ๋อมันกินตรงสีแดงเหรอ ใช่ไหม กินตรงสีแดงใช่ไหม ปึ๊บ นี่เลย ปึ๊บ แมบโอ้โหโอ้โหใจเย็นๆ ปึ๊บเนี่ยผมทำสระเล็กๆเนี่ยนะทุกคน ไว้เลี้ยงปลาดุกนะผมนะ ไว้เลี้ยงปลาดุกนะครับนี่ทำสระเล็กๆก็พอไม่ต้องทำสระใหญ่ คือประเด็นคือดินจะพอหรือเปล่าเท่านั้นน่ะ ดินจะพอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อ่า โอ้มันเลยอ่ะ น่าจะพออยู่นะครับทุกคน แม่มันสุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้โหโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะทำไมมันกระตุกงี้วะกล้องมา เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาขุดให้ดูต่อนะครับมุมที่สองนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมอาจจะไม่สวยนะครับทุกคน นี่ตรงนี้หายไปแล้วแหว่งไปแล้วเนี่ยโอ้โห นะครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม